คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ๊สวย Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของ Me88 กันนะคะ มากับเกม Circus Delight ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เจ๊ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะทุกคน
Okay.
มาจ้ะก่อนอื่นก็ปรับ bet กันก่อนเลยเนาะจัดไปที่ bet 100ไปเลยจ้ะวันนี้ทุนมาเยอะหน่อยโอ้ยดอกแรกก็ได้ทุนไปหมุนต่อแล้วทุกคน สำหรับเกมนี้เนาะ เวลาจะได้เข้า free game หรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าถ้าได้เข้าทีไรนะเวลาเลือกแอดไม่เคยได้หมุนเยอะเลยนะได้แต่แบบได้8หมุนคูณ2เงี้ย ไปจัดไปดีกว่า auto 34แล้วทุกคนดูกันยาวๆไปเลยเนาะ มาดูกันว่า free game จะเข้าหรือเปล่า ถ้า free game เข้าได้ไปเลือกอีกก็ไม่รู้จะได้อะไรนะทุกคน ส่วนใหญ่แอดแม่งชอบเลือกแล้วได้แบบได้หมุนน้อยสุดแล้วก็ได้คูณน้อยสุดอะทุกคน คนมันดวงไม่ดีอะเนาะ ไปต่อเดไปต่อเด ยังไงเอ่ย free game free game มาหรือเปล่า scatter จุดดีโอ้ยสวยสวยต้องโดนดอกนี้ ไปต้องไปเลือกอีกนะ เนี่ยมันเซ็งตรงต้องเลือกอีกเนี่ยโอ้โหสุ่มด้วยนะ ไปดิโอ้โหนั่นไง ว่าแล้วนั่นไงว่าแล้ว8หมุนกับคูณ5โอ้โหโอ้โหไม่เป็นไร ไม่เป็นไรขอดอกสวยๆ ขอสวยๆละกันขอสวยๆละกันนึกว่าจะฟรีในฟรีซะแล้วนะเมื่อกี้ ไปต่อไปต่อโอ้โหเงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ ได้มาอยู่แค่เนี้ย ดอกนี้โดนดีดอกนี้ดอกนี้ต้องโดนจังหวะนี้สวยงามสวยงามตามท้องเรื่องโอ้โห super mega 5ดอกเดียวรู้เรื่องครับทุกคน ดอกเดียวรู้เรื่อง ไปต่อเหลืออีก2หมุน เหลืออีก2หมุน หมุนสุดท้ายหมุนสุดท้ายก็เงียบกริบโอ้โหได้อยู่ดอกนั้นดอกเดียวโอ้ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ แค่นี้ก็พอแล้วเนาะทุกคนเนาะไปดีกว่าเนาะสำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะคะก็อย่าลืม ME88 กันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้เจด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย